ทั้ง200,000นะ ใช่ไหมเราพิจารณาเงินกู้ตามที่เราจะปล่อยก็คืออาตีสัก100,000 100,000เรากำลังจะบอกว่า 6% เนี้ย <coughs> กู้คนละ 20,000 ใช่ไหมฮะ 20,000 3 เดือนแล้วหมุนรอบ ใช่ไหม3 เดือน 3 เดือนโลที
เมื่อกี้บอกข้างนอกมันพูดอะไร6.5หรือ
7 7 5 6.5 7% แบงก์อยู่ที่8
7ใช่ไหม
8.5
ถ้างี้เรา7ก็ยังไหวมั้งเพราะว่าเราไม่ต้องหักเสียดอกเบี้ย
ข้อสำคัญก็คือคนจะกู้เนี่ยจะไหวหรือเปล่าเพราะถ้าเราเรา
7%
ใครก็จะกู้
ก็ต้องมองด้วยเหมือนกันว่าเราเป็นคอน
6,000
sumer
ใช่
7 6 7ใช่ไหม7%ใช่ไหม
ใช่ไหม
หก
เอา 6% ใช่ไหมแต่เอา
มันจะมีเงิน
6% ขณะนี้
6%
มันจะมีเงินกู้สหกรณ์อีกระบบนะฮะเขากู้มาเสร็จสมมติว่าคุณกู้100,000มันต้องหักเข้าทุนด้วยนะมันต้องหักเข้าไป
ผมกำลังบอกว่าอยู่ที่ 6%
อืม
ซื้อหุ้นด้วยนะ
เข้าซื้อหุ้นส่วนหนึ่งด้วยนะ
กี่เปอร์เซ็นต์หักซื้อหุ้นนะฮะไม่คุณจะไม่ได้100,000ครบนะ
มัน คือเหมือนกับว่ามันเอาของเราเนี่ยมาค้ำประกันในตัวด้วยส่วนหนึ่ง
คุณต้องบังคับให้ไปซื้อหุ้นอีกส่วนหนึ่งแต่ผมไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์ได้ปกติสหกรณ์เขากำหนด
อืมถ้า 6นะ
สมมติว่าคุณได้ 20,000 อย่างเนี้ยคุณต้องหักเงินจาก20,000เนี่ยเข้าไปเงินเขาเรียกว่าเป็นเงินหุ้นมันต้องบังคับไปซื้อหุ้นอีกกี่เปอร์เซ็นต์
มันต้องดูต้นทุนด้วย มันไม่ปล่อยหมดแล้วนี่ถือเป็นต้นทุน มันถือเป็นต้นทุนเหมือนกันนะตรงนี้
เป็นต้นทุนเพราะว่านั้นต้องบล็อกเงินก้อนนี้ไว้เป็นทุน ในเรื่องที่จะเข้าบัญชีในเรื่องของ
เดี๋ยวพูดถึงใครเป็น
พูดถึง
เนี่ย
ผู้กู้นะโอเคคือผู้กู้โอเคเรา
ผู้กู้ ผู้กู้